เอาละครับผมก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องของ Cake XI กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเก็บเวลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้ผมจะมาล่าเจ้าทะเลกันนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยล่ากันแล้วนะครับผมเห็นหลายๆคนบอกว่ามีสูตรในการในการสุ่มผลในการทำสุ่มผลนู่นนี่นั่นนะครับผมก็เลยอยากรู้ว่าอ่านอกจากจะมีสูตรในการสุ่มผลเนี่ยเรามีสูตรการล่าเจ้าทะเลหรือเปล่าเป็นส่วนตัว ส่วนตัวผมเนี่ยผมพอจะมีอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าสูตรเนี่ยมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่เท่าที่เล่นมานะครับผม <laughs> สูตรนี้คือแบบผมได้ล่าเจ้าทะเลรัวๆเลยนะแล้วก็หลังจากที่ล่าเจ้าทะเลได้ยังไม่พอของรางวัลที่ได้จากเจ้าทะเลหรือว่าพวกเรือผีเนี่ยยังดียังโคตรดีเลยนะแบบทั้งได้ผลปีศาจทั้งได้ที่เสกหนวดดำนะครับเอาง่ายๆผมไปผมไปตีหนวดดำสี่รอบเลยนะครับทุกคนสี่รอบเลยนะเออในภายในเวลาแค่วันเดียวนะครับทุกคนผมเห็นพี่โก้บอกว่ากว่าจะได้ที่เสกหนวดดำมาเนี่ยบางคนตีเป็นเดือนๆเลยนะถึงจะได้ผมมาตีแค่วันเดียวแต่ได้ไอ้ที่ล่าหนวดดำสี่ครั้งอ่ะทุกคนโคตรคุ้มเลยนะครับก็สูตรผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับผม
เค้กเข้าไปโรงงานนี่
แต่ว่าไม่ทันโปรเยอะขนาดนี้
นะ
ผมยิกๆเลย
ฆ่ามันให้หมดเลยนะถ้าถ้าถ้าโปรมันเข้ามาฆ่าโปรให้หมดเลย
โปร จะไอ้นี่โปรมันจะเข้าไปก่อนแล้วกว่าเราจะถึงแวร์
จริงเหรอ
<laughs> เออโปรมันวักเข้าไม่ได้
เร็วเร็ว ตีโรงงานตีโรงงาน
ลองดู
เฮ้ยโดนตีเจ็บ
เออแต่จะ นั่นก็ได้
อันนี้เก่งมาจากเรื่องไอ้โน้นเนี่ยเนี่ย <laughs> มาจากจากเรื่องอะไรนะ
อันนี้ต้องตีอะไรครับพี่
มาเวทผนึกมารหรือเปล่าเก่งนี้
ตีบนยอดตีบนยอด
สีสีเหลืองเหลืองอ่ะ
โอ้ อันนี้ตีธรรมดาได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้ทั้ง skill ทั้งธรรมดา
นี้ก่อนเผื่อได้ผล
อันนี้สุ่มได้ผลไหมหรือว่าได้ทุกคน
คนที่ damage เยอะที่สุด
โอ้โหเอาเหอะผมไม่ <laughs> ไม่ได้แล้ว
โอ้โหคงไม่ได้
แล้วก็มัน
รีบหวดเลยหวดเลยรัวๆเลย
ก็คือต้อง
เออตีช่วยตีช่วย
damage เยอะได้ผลที่
ทำไม damage ผมไม่ขึ้นแล้วอะ
แต่มัน drop ปืนด้วยนะ drop ปืนด้วยนะใครที่ไม่มีปืนอะเอาปืนดีกว่า
ทำไม damage ผมไม่ขึ้นแล้วตีไม่โดน เอ้า
น่ะไปดูใครได้แล้วไปไป
เดี๋ยวเขา ประเด็น
ผมเด้งมาเนี่ย
ไปดูที่คาเฟ่ใครได้ใครได้
ทำไมผมเด้งมานี่
เด้งในคาเฟ่ใช่ไหม
มาเร็วมาเร็ว
ฮะ
เอาเค้กได้หรือเปล่า
ฮะ
โชว์หน่อยได้ผลเลย
เออเด้งมาคาเฟ่
อ๋อ
ได้ผลได้ผล
<laughs> ผลอะไรไม่รู้
เฮ้ยผลของพระเอกเลยนะลูฟี่หนังยืด
<laughs> แล้วผมได้ไงเนี่ย damage ผมมันตักต่อยมาก
อย่าเพิ่งกิน
เก็บเก็บแล้ว
เสียผลพระเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปล่าเจ้ากันดีกว่าไปจ่าล่าเจ้ากันดีกว่า
ไปเลย
จ่าไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ท่าเรือนานแล้ว
โอ้เขาไปท่าเรือแล้วไปไป
ถ้าแปลงพาแล้วมันวิ่งเร็วก็คงดีนะวิ่งเท่าเดิมเลย
มันโกงนะเค้กพระอ่ะบอกเลยเวลาหวดใครแล้วแบบออกไม่ได้เลยอ่ะออกเทบจะไม่ได้เลยอ่ะถ้า
เห็นค่ะ
อันนี้เขาใช่ไหม
โดนพระเข้าไปอ่ะโกงถ้าตามมันเร็วนี่บอกเลยไม่ต้องทำอะไรกันเลยดงพระเนี่ยเวลาไปฟาร์มไปฟาร์มมันหลายคนอ่ะได้ถ้าเล่นพระดงพระนี่ไม่มีใครอยากยุ่ง บอกเลยไม่ว่าเลเวลไหนหวดทีเดินไม่ออกอ่ะบอกเลยเรียงเรือไหมเรียงเรือไหมเรียงเรือไหมเนี่ยมาหลายคนแล้วเรียงเรือหน่อยเออเรียงเรือเอ้ย
เฮ้ยใครยิงเรือผม
<laughs>
เออพัง
เอา ไป
อะไรเนี่ย
อ๋ออันเค้กกับคนนี้ไม่นู้นกันไม่ไม่ได้เอไลน์กันไงเนี่ย
คนไหนครับ
เนี่ยชื่อเหยเนี่ย
อ๋อ
ที่มามาจากช่องใครไม่รู้นี่แหละสักคนหนึ่ง
จบแล้ว
เฮ้ยเรือมาแล้ว
ข้างหลังครับข้างหลังข้างหลัง
เรือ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 ไปเลยไปเลยโดดเป็นไปเลยไปตีเรือก่อน <laughs> ไม่มีใครโดดลงไปเลย
มาแล
ไป้
ว
ไป เฮ้ยเกือบตายพี่เกือบตายว่ะ ขอรีก่อนแล้วกัน ไหนเรือใครเป็นเรือใครแล้ว
ไปยิงกับ ลืมดูเลือด
เฮ้ยพัง เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยผมโดนโมจิ
วิ่งรับเลย
ผมโดนโมจิเพื่อน
มีอีกลำหน้าน่ะ
ยังไม่ได้รับกันหรือเปล่านั่นแหละที่พี่บอกอ่ะยังไม่ได้รับ
แปด
อีกลำใครจะได้ผล ใคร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  ได้ผลเสือแล้วร้องแหละ บอกเลย
เฮ้ยผมตาย เออ
เอ้า โมจิมันฆ่าแล้วน่ะ
เออ
ระวังนะบอกแล้วว่ามันเอฟออกตี้ตุ๋ยเด็กเป็นเกรียนระวัง
<laughs>
ใช้ดาบฟาดไปเลยโอ้โหไม่ได้ผลใครได้ผลไหม
ได้หนึ่งร้อย
มีใครได้ผล
ผมได้ <laughs> เดี๋ยว
จริงเหรอ จริงไหมนะ
ผลอะไร
มันถือได้ไหมวะ
จริงไหมน่ะได้ได้ผลจริงไหมน่ะผล
ทำไมได้บ่อยจังอะ
ผลอะไรบิบิศาจอะไรไม่รู้
ผลอะไรผลอะไร เฮ้ยโอ้ยผลเทพที่ผลที่พี่ใช้อยู่มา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 ที่ท่าเรือก่อนกันกันกันเค้กใหญ่ตายเดี๋ยวน้องนู้น
ไหน
เออ
มาแกล้งกันไว้กันไว้
เริ่มหลอนแล้ว
ไม่ไม่เพิ่งตายไป
มาก่อน
เอาเก็บก่อนก็ได้
จะตีไม่ได้ถ้าเพิ่ง
มานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนกันกันเค้กก่อนหน่อยกันเค้กก่อนหน่อย
ทำไมได้บ่อยจังเขา
เดี๋ยวโดนเด็กตีตาย
ไม่รู้
เอาแปลงร่างเป็นตัวเล็กมาเค้กแปลงร่างเป็นตัวเล็กมากลับกลับร่างกลับร่างโอเคยกยกยกผลออกมาเลยยกผลโยนโชว์เลยโยนโชว์โยนโชว์
เป็นไงวะ โยนโชว์เลยเหรอ
โยนโยนโชว์โยนโชว์ไม่ไม่คนอื่นรอรับยังไงเออ
ผลอะไรผลหิมะเหรอ
ยังไงอะพี่
ไปรอรับที่เค้กอย่าให้เด็กรอรับอย่าให้เด็กรอรับอ่ะ
มาโยนมาให้พี่นี่เดี๋ยวพี่อัดเดี๋ยวพี่
เอาโยนโยนให้พี่จ๋าโยนให้พี่จ๋าโยนให้พี่จ๋า
เดี๋ยวอ่าวาง
เดี๋ยวโมจิเอา
วางอ่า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 เนี่ยอยู่ที่พี่แสดงว่ามันวางได้จริงเราได้กันจริงไงเดี๋ยวเดี๋ยวเค้กกับพี่จ๋ารับนะอย่าให้โมจิรับนะ
นี่ โยนมาฝั่งจานนี่ไม่แล้วมันเด็กเธอคนนั้นมัน
โอเค เอาเก็บเร็วจ๋า
เก็บเลยครับเก็บเลย
เออเออ ไล่ค่ายกเซิร์ฟเลยใครเก็บอ่ะ <laughs> เอา อันเลยได้ผลเค้กดวงดีมากนะบอกเลยผลนี้คือผลใหม่ล่าสุด
ไหนล่ะ
บอกแล้วว่ามาตีเรือกับตีเจ้า
นี่
Amazing แน่นอนไปต่อ
ผมได้สามผลติดแล้วเนี่ย
โอ้ได้ผลดีมากอันนี้ผลดีนะ
มาเอาง่ายๆคือพี่ตีกันเป็นแบบ
ผลดีเลย
ที่แรก
ตีกันเป็นหกเจ็ดวันนะกว่าจะได้สักผลทีนี้
ผมโดนคนนั้นตีตายนี่ผมนึกว่าผมจะไม่ได้ของไม่ได้อะไรกับเขาแล้ว
<laughs> คือตายไปรอบนึงแล้วยังได้ <laughs> ยังได้ผลอีกอะโคตรดวงดีบอกเลย
ผลนี้ราคาสั่ง
อ่า มันมันมันเป็นผลก็เรียกว่าเป็นผล โอ พี อยู่ตอนนี้คือผลที่เข้ามาใหม่อ่ะมันจะโหดผลนี้โหดมากนะเนี่ยพอเปิดนี่ skill เนี่ย skill เนี่ยคือแบบโอ้ก็จะตายแล้วอ่ะเออโดนเข้าไป
โอ้
skill เนี่ยก็นั่นแหละที่โมจิไม่อยากไม่อยากมาต่อยพี่อ่ะเมื่อกี้ <laughs> เจอ skill นี้ก็คือเลือดครึ่งหลอดแล้ว
ผมบอกพี่โก้ยังว่าผมได้ผลมังกร
แรง จริงเหรอ
ใช่พี่ผมสุ่มเกาะลิงได้ผลมังกร
โอ้ สุดยอดสุบอกยากนะจานะลูกหนึ่งอ่ะสุบอกยากมาก
ได้ยาก แสดงว่าได้ผลดีได้ผลไอดีได้ผลดีเยอะอยู่
อืม
ใช่
พี่ไปสุ่มโลกหนึ่งไม่เคยได้ผลดีเลยนะ
แต่ความซวย
ลูกรักเอ็ดมินได้มาเอา
ความซวยคือผมกินมังกรใช่ไหมแล้วทีนี้ผมผมก็ไปสุ่มต่อผมสุ่มต่อแล้วผมได้ผลน้ำแข็งผมจะกดเก็บแล้วผมไปเผลอกดกิน
อ๋อ อ๋อแล้วก็กินกินอีก
<laughs>
<laughs> น้ำตาแทบไหลเลย
ผมไปดูที่สุ่มผล
เฮ้ยเดี๋ยว ไปไปดูที่สุ่มผลดิผมยังไม่ได้สุ่มผลเลย
นะ งั้นไปที่
เร็วเดี๋ยวพี่พาเข้าประตูวิเศษไปยืนตรงเนี้ย
เฮ้ย
ไป
<laughs> เราเลือกได้เหรอว่าเราจะโผล่ไหน
ใช่
พี่โก้ก่อนเลยพี่โก้ก่อนเลย
จะมายัง จะไปรับ โอเค้กผลเทพนี่ไง
ที่
โอ้โห ลองผมมั่ง
โอเค
อืม
ท่าเรือโปรมาเก็บดิ
โอ้แสนสามเบอร์เกิน
เก็บหมดเลย
อันนี้อะไรอ่ะโอ้โห
ได้ผล
ผลนกเอี้ยง <laughs> ผลนกเอี้ยงไปแล้ว
มามาตรงนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปนู้นไง
เอี้ยงนั้นนะพี่เล่น
ไปประตูวิเศษไปเดี๋ยวไปวางดูว่าโปรมาเก็บหรือเปล่า
พี่ เอี้ยง ตอนอยู่โลกหนึ่ง
โอเค มาเนี่ยมาวางกอง
ตอนอยู่โลกหนึ่งอันนั่นแหละผลเทพของพี่โก้
อ๋อ
ผลนกเอี้ยงนั่นแหละ
<laughs>
ไหนโปรมาเก็บไหมวะโปรไม่มาเก็บว่ะ
มาเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงก็เข้ามา
โปรมันไม่มาเก็บ
อ๋อทำไม
มาต้องตั้ง
ทำไมมีผลเสือมากับผมอีกอ่ะ
เอาแสดงว่าเมื่อกี้เค้กได้ผลไฟ อ่าน่ะตอนตีเรือ
เอาเหรอผมได้ดู <laughs> อะไรเนี่ยผมมีผลปีศาจสองอันซ้อนกัน
ลองลองวางดูดิถ้าถ้าวางดูอ่ะแสดงว่าใช่เลยได้มาจากเรืออีกสาม
เฮ้ยเรือมาหาเราแล้ว
เรือเรือเรือตีพี่จ๋าไปโอ้ได้สามน่าตั้งชื่อคลิปได้เลยได้ผลสามลูกติด
อืม <laughs>
โอ้
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวไหนๆเดียว
ได้ผล
จริง ทีมงานคุณภาพ
ขึ้นเรือดีขึ้นเรือ
ไม่
พังแล้
ลืมเลยว่าไม่ได้
ว
ได้เฮ้ย
เรียบร้อยได้ร้อยบาท
ไม่ไม่ได้
บอกแล้วว่าได้อีกกิ๊ก
<laughs> มันไม่ขึ้นนะพี่
เสียเลยพี่ว่า
มันไม่ขึ้น
ได้ทุกรอบโอ้อย่างตึง
อย่าไปเปลี่ยนเรือก่อนจะแตกแล้ว
ใครเอาเรือน้อยมาเนี่ยขี้งกจังเลย <laughs> พี่ไนท์ <laughs> พี่ไนท์มาขับเรือพี่ไนท์
เรือฟรีหรือเปล่าเรือน้อยนั่นอ่ะ
เฮ้ยเจ้าไม่กูดเลยนะแปลกมากนะอาจารย์นะ ปกติคือแบบเราอยู่กันแบบโคตรเจ้าอ่ะ
ไม่เกินเดียวได้ผลเยอะนะถ้าเจ้าไม่เกินอะ
โคตรเจ้าปกติเก๊นะคือแบบ
คลิปนี้ผมได้สี่ผลแล้ว
เออเฮ้ยเจ้าไม่เกิดเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยงงเลย
โลเยอะไง
เออเจ้าไม่เกิดจริง นี่มันยุคของโจรสลัด
ตายแล้วครับ
ยังยังยัง
อ๋อตกใจหมด <laughs> ได้แบบ
<chuckles>
ดาเมจ
Let's go อุ้ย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 กินอะไรเข้าไปแล้วอะต้องอืดถึงได้เลย
อุ้ย
เลยทียาขี้อาย
อุ้ย ไม่มีรางวัลหรือตัวต่างกันเกินไป เอ้า ใครอะ
เอ้า
<laughs> ใคร
ไม่รู้เป็นอะไร
<laughs> ผมนึกว่าเจ้า
แสดงว่าโปร
เอาไหหรือเปล่า
ตาย
แสดงว่าโปรวับมาตีจริงด้วย
อะไรอะ item drop
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่พี่ได้ที่เสกหนวดดำ
เฮ้ย ผมได้อะไรไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม ผมได้หมวก
ไอ้นั่นหมวก
อ่าหมวกหมวกไอ้โน้นละเอาเรืออยู่ไหนวะ
ผมได้หมวกไอ้คาโบเหรอ เฮ้ย ที่เสกตัวดำ
ใช่
เย้ เย้
นี่ไง
แต่ได้เด็ดตังค์
รอบดาร์กเนตได้มาแล้วไปขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไปเลยผ้าคลุมหนวดดำเค้กไอจะได้หรือไม่
อยู่ไหนอะเด็กอัน
เอามาแล้วเอาหอยอะไรตายนะวะ
เร็ว อ๋อ ใช่แน่ๆเลย
<laughs> หัวร้อนเลยหัวร้อนเลย
<laughs> เลเวลต่างกันด้วย เขาไม่น่าเสียอะไรใช่ไหมครับ
ไป ใช่ใช่
อ๋อ นี่คือเกิดแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ ยัง
ยังยังยังอย่ามาที่เสามันไปยืนเรียงกันก่อน
เรียงแบบเลท่อ
เข้าเข้าแถวเข้าแถวกันก่อนมา
แบบนี่แอคถือเราด้วย
อ่าเอาพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยวพี่ไปเสก
เฮ้
อ่า
ย น้ำด่วนหนวดดำ
เอาเลย เลยมาเลย
อุ้ย
ก็จ๋าไม่ต้องตีก็ได้มั้ง
เขาอยู่ไหน
อืม
เอิ่ม ผมขอเอาตายแล้วเหรอ ตายยังพี่
ไม่มันตายยาก
ยังยังยังตายยากอยู่
ไม่แต่จ๋าไม่ต้องตีดีกว่ามันมีเยอะไอชิ้นส่วนนั่นอ่ะมีสามสิบหรือว่าตีอ่ะตี
เออ ผมเริ่ม
ตี
ก็ตี
งงแล้วใครทีมไหนทีมผมเนี่ย
ไปเลย ช่วยตีเดี๋ยวมันหมดเวลาไง
แต่มันได้ตังค์ม่วง
อืมได้ทั้งม่วงนะ
ตังค์ม่วงก็มีเยอะ
ตูม
ตีไป
ตังค์
หลอน
ได้พันห้า
หลอนหายไปผมตอนเนี้ย
อันนี้ของเลนะเค้กถ้าดอกอะคือแบบดวงดีมาก
ผมว่าผมน่าจะใช้ดวงไปหมดแล้ว โอ
อันนี้เป็นของ
้
ของของมาติเข้าอ่ะของแดงเลยอันเนี้ย
อุ้ย
ของแดงเหมือนดาบโยรุเลย
เหมือนตียังไงก็ damage ไม่ขึ้นเลยผมตีโดนปะเนี่ย
โอ้ยโดนดูดโดนดูด
เฮ้ย
เฮ้ยผมได้อะไรไม่รู้
เอาแล้วไปเลเวลอัพได้เลย
ผมไม่กล้าเปิดเลยอะ
ได้
อ่ะลองดู
ได้ยินแน่ได้ยินแน่
หินนั้นเอาไปทำกีตาร์
อ๋อได้หิน
ไอได้หิน
ได้ยินได้ยิน
หนึ่งชิ้นทำกีตาร์ได้
ได้หินกับตังพันห้า
อืม ทำอัพดาบโยรุได้ด้วยนะ
เนี่ยกีตาร์
ผม
ก็แต่ว่าของที่เหลือต้องไปหาโลกสามไข่มังกร
ควรเก็บ
ไปอัพดาบอยู่
เออตีครั้งเดียวได้เลยนะโอ้โหวันนี้ดวงดีจัดมาเค้ก
สุดยอดเลยลูกเพีย
หรือว่าหรือว่าถ้าเรามาคนเลเวลน้อยจะดวงดีวะ
ได้เลย
<laughs>
งงเลยจริงคือตีเจ้าตัวเดียวได้ได้ที่สิเจ้ามันแปลกมากนะเค้กจริงอันนี้พูดเรื่องจริงตีเป็นสิบครั้งอะกว่าจะได้ดาบพี่จ๋าดู
โอ้ คอนเทนต์เลย
มันเปลกตั้งแต่ตีเรือแล้วได้ผลวิซาร์แล้ว
<laughs> สวัสดีจ้า
เจ้าเลยแต่ โอ้โห
สวัสดีจ้า
มันเล่นที่ คนหัวเจียวอีกแล้ว
<laughs> โมจิตุยปะเนี่ย
ซื้อรหัสมาเล่นอะ
โอ้ย หันหน้าไปทางนู้นปล่อยแสงมาทางนี้ได้ไง
อ่ะ ลำเสียงคุณตา
ลำแสง ลำแสงล็อกมง นั่นนั่น
อย่าบอกนะว่าได้ที่สิบจะดำอีกรอบนี้
<laughs> ได้สุดยอดไปเลย
แต่ถ้าตีหลายหลายคนมีโอกาสได้นะจ๊ะนะ มันต้องได้สักคนอะไรประมาณนั้น
แต่
แต่เราต้องรีบฆ่าด้วย ถ้าฆ่าไวอ่ะดี
มันจะหนี
หมวกชอปเปอร์ต้องมาแล้วแหละเค้กนะ
โอ้ยผมโอ้ยตกใจหมดเลยว่าคุย ข้างหน้ามืดเลย
อีละอีละ
ว่าแค้นอะไรผมเนี่ย
เนี่ยเอาพี่ได้อีกแล้วโอ้โหโคตรตึง
ไม่ได้ เฮ้ ย
พี่เสกหนวดดำอีกแล้วไอ้นะ หมวกชอปเปอร์กับที่เสกหนวดดำโอ
ผมผ้มได้ไอเนี่ยไอไอ
ผมได้
top hat ไออีกแล้วแต่ว่ามันซ้ำ
โคตรตึงโอ้มากับเค้กอะไรวะเนี่ยงงเลย
<laughs> ไปพี่ไปไป
ได้หมวก
เอาง่ายๆที่เสกหนวดดำสำหรับสูตรของผมนะครับก็คือเราเอาเลเวลคนที่มีเลเวลน้อยไปฟาร์มด้วยนะครับผมซึ่งตอนเนี้ยผมเลเวลน้อยนะครับผมเลเวลแค่เจ็ดร้อย แปดร้อยเองนะครับทุกคนมันสามารถทำให้การล่าของผมเนี่ยมัน drop ง่ายนะครับผมเออแล้วพอผมเลเวล หนึ่งพัน นะครับผมเลเวล หนึ่งพัน นะก็มีคนที่เป็นเลเวลเจ็ดร้อยมาตีเรือนะแล้วเขาก็ได้ที่เสกหนวดดำเหมือนกันนะครับซึ่งแบบโคตรดวงดีเลยอ่ะเอาง่ายๆคือถ้าเราไปตีคนเลเวลน้อยเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้โอกาสได้ของ drop ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมอืมไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจหรือว่าที่เสกหนวดดำหรือว่าเป็นไอเทมพวกหมวกชอปเปอร์หมวกของซาโบอะไรพวกนี้นะครับผมโคตรคุ้มเลยนะครับสำหรับคลิปนี้
มาใครอยากอยู่หนวดดำใกล้ๆเข้ามาอยู่ใกล้ๆเสาเลย ไปเลยโอ้ยโอ้โหขึ้นมาจุกพิขา
ตีเราก่อนเลยอ่ะเราอยู่บนนั้น
อืม
เกือบตุย
โอ้ยโอ้ยทำไมผมว้าเป็นอย่างนี้โอ้ยไม่ใช่ของเพื่อนอือเกือบแห้ง <laughs>
เอาแล้วนี่เราเล่นเล่นสายดาบอยู่นี่หว่า ว่าทำไมใช้ดาบแรง
จะใช้ผลอะไร
ใช้ผล
ใช้ผลวิชา
เออใช้ผลวิซ่าเฉย
โอ้ยเฮ้ยพี่ไอ
นั่นเลยว่าทำไมเจ้าถึงไม่
คนนี้เขาเอาผมอีกแล้วเขาตั้งใจเอาผมเลย เขาไม่เล็งใส่หนวดดำเลย
จริงเหรอ
โอ้โหเกิดโคตรไกล
ผมไม่ได้แอด
<laughs> น้ำตาจะไหล แบบหนวดดำกับผมอ่ะอยู่อยู่คนละฟากเลยพี่
ระวังนะระวังอีก ระวังนะระวังพี่บอกเลย
เปิดฮาคีไว้
น่ะน่ะต่อยมั่วแล้วน่ะโอเค ขึ้นมาเลยข้างบน
ใช่ป่ะ
ตามพี่มา รีบตีเลยภายในสิบห้านาทีเนี่ยยืนอยู่เนี่ยเนี่ย ตีเลย
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยจ้า
แต่ว่า
เอาแล้วเนาะโมจิเปิดอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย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 
เปิดฮาคีไม่
ไม่อยากอยู่ใกล้เลย
เปิดอะไรกี้เต็มไม่ทัน
แบบ
ตายตายแล้วมั้ยยังยังไม่ตายเลยนั่นน่ะ รีบตีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าของใคร drop ไอ้นั้น บอกเลยนะ drop ไอ้ที่คบเพลิงอ่ะมันยังมีที่คบเพลิง drop
ตายซะ เฮ้ย
อุ้ยดอกอะไรอะสิบเอ็ดอย่างเลยอะคืออะไรอ่ะ
อ๋อมันมันเป็นแต้มเอาไปแลกได้ชั้นล่างอ่ะ
นี่ผมได้ผ้าคลุม
ฮะ
ว้าว
ผมได้ผ้าคลุม
สีดำว่ะ
ไม่ไม่ได้ที่สิกที่ที่สิกได้ไหมอ๋อเออผ้าคลุมด้วยนะโอ้โหดวงดีมาก้
เฮ
ผ้าคลุมอันนี้ก็ออกยากอยู่
ย เฮ
ผ้าคลุมกับ
้ ย
โอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะผ้าคลุมเนี่ยไปไปไหมงั้น
เลย
ไม่มีใครได้อะไรเลยนะมา
ไปดิ
ตายละ ผมเลย
ไปดิครับ แปลงร่างรอเลย มีดาบด้วย มาแล้วโอ้เฮ้ย
อ๋อ
มาดิหนวดดำก็หนวดดำเหอะ
มีมีแค่ประหลัด เหมือนทับเธอเลย
หนวดดำหรอหนวดดำหรอ อ่าโทษทีเปิดฮาคิทัน อ่าหลบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหนวดดำก็ไม่ได้แตะผมแค่นั้นแหละเอ้ยเอ้ย ถึงหลอดแล้วทุกคน
เฮ้ยโดนดูดโดนดูดเฮ้ย
ใครมาวะ เฮ้ยผมได้อะไรเนาะได้อะไรเนาะไม่ไม่ไม่เอาอันนั้นนะ
เรียบร้อยตาย
ไม่เอาอันนั้นนะ
หนึ่ง ไอหินหนึ่งคิงยูหินแน่นอนิ
ไม่เอาห นโอ
ไอหิน้
หินสามอัน อ๋อ
เฮ้ยใครมา
อ๋ออ๋อคาตาคุริ
ไอโมจิเรือน
อะไรครับเนี่ยทำไมท่านเลื้อนอย่างนี้ โอ้เกิดกลับมาเกิดนี่เลย
Menangis setiap hari.